สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับ อยู่กับช่องทีมงานหกล้อซิ่งเหมือนเดิมครับ มาดูครับต่อจากคลิปที่แล้วครับ ขากลับครับ รถเป่าครับ อีแตน สี่ล้อเผารอย กับหกล้ออิวเจ็ดสิบสี่แรงครับ มาดูว่าคันไหนจะวิ่งออกกว่ากันครับ เดี๋ยวผมจะรอแป๊บนึง ทำไมกล้องไม่ชัดครับ ไปครับ เดี๋ยวผมดูก่อนเขามายัง มาแล้วครับ มาแล้ว ผมจะให้เขา ออกก่อนนะครับ เดี๋ยวผมขอ ขี่ออกมาถนนใหญ่ก่อนนะครับ แล้วทีนี้ผมจะให้เขาออกก่อนนะครับ มาแล้วครับ ได้ยินเสียงมาแต่ไกลนะครับ เอาครับ เอาแล้ว <laughs> เอาแล้วครับ ไปแล้วครับ แล้วผมปิดแฟลชก่อน เดี๋ยวผมจะไล่แล้วผมจะไล่ตูดนะครับ ยังไงมันก็ไม่สู้รถผมอยู่แล้วล่ะครับ ในความเป็นจริงอะเพราะว่า เครื่องอีแตนกับเครื่องยนต์เนาะ แต่ว่าก็วิ่งออกดีนะครับ รถอีแตนคันนี้เนี่ย เอาแล้วครับ เอาแล้วครับ โอ้ ไงง่องเลยพี่น้อง กลัวผมแซงครับเหยียบเต็มที่แล้ว เกียร์ห้าครับอีแตนกันข้างหน้า เราใส่แค่เกียร์สี่ครับ เกียร์สี่ เอาแล้วครับ ไปแล้วครับกลัวผมแซง วิ่งเป็นร้อยครับ ของเราไม่ต้องแซงครับ แต่ว่าจะจี้ตูดนะครับ อ๋อ ไปชิปตอนกลางคืนนะครับ นะครับ เอาแล้วครับ เราจะจี้ตูดนะครับ เห็นไหมครับ จี้ หมดครับ เกียร์ห้าครับ ขึ้นเนินก็ไม่ไหวครับ ผมใส่เกียร์สี่มาตั้งแต่เคนครับ ผลสรุปว่าไม่ใช่เจ็ดตันทั้งคู่ครับ จากคลิปที่แล้วขอแก้ตัวด้วย ของเขาได้แค่ห้าตันกว่าครับ ของผมได้เจ็ดตันกว่า ดูครับ ดูครับ เอาแล้วครับ ผมจะจี้นะครับ ตอนหมดแรงครับ หมดแล้วครับ หมดแล้ว ผมก็จี้จังเลย ผมก็ได้ โอ้ มันไม่หมดเว้ย เกือบหมดครับ ถึงบ้านแล้วครับ ใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ